กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีคางคกตัวหนึ่ง ได้นอนแอบอยู่ที่ใต้ไม้ซุง สักพักก็มีเสือเดินผ่านมา แล้วมาถามคางคกว่าเจ้าคางคก มาแอบอยู่ทำไมใต้ต้นซุง คางคกก็เลยตอบไปว่า วันนี้อากาศดี เราจะมาแบกไม้ซุงเล่น เจ้าเสือสะดุ้งนิดหน่อย แล้วคางคกน้อยก็ถามกลับไปว่า เจ้าคางคก แน่จริงเรามาโดดแม่น้ำแข่งกันไหมว่าใครจะไปถึงฝั่งโน้นก่อน เจ้าเสือก็ตอบอย่างมั่นใจ
ได้สิ เอาอย่างนั้นนะ
คางคกท้าเจ้าเสือก็พร้อมที่จะต่อสู้สู้จะวิ่งข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น เจ้าเสือเตรียมพุ่งโจรทะยานเจ้าคางคกงับหางเสือติดเจ้าเสือไม่รู้ตัวหรอกว่านั่นคือคางคกไม่รู้ว่ามันอะไรมางับหางก็เลยสะบัดคางคกปลิวไปฝั่งโน้นแล้วเจ้าเสือก็วิ่งผ่านไปเสือก็ว่ายน้ำไปอย่างทะลักทะเลเพื่อข้ามไปฝั่งโน้นคางคกโดนเบี่ยง ร่วงลงมาอยู่บนโขดหินจนเลือดเต็มปากคางคก เมื่อเสือว่ายน้ำข้ามฝั่งมาได้ก็มาเจอคางคกนอนอยู่ก่อนแล้วก็เลยอุทานโอ้
นี่มึงเจ้ามาถึงตอนไหน
โอ้ยมาถึงตั้งนานแล้วนอน กินสัตว์ไปสามสี่ตัวแล้วนี่เห็นไหมเลือดเต็มปากอยู่เนี่ย เรากินแพะไปสองตัวแล้วเนี่ย
โอ้
แน่ใจว่าเจ้าคางคกตัวเล็กนิดเดียวมันมาถึงก่อนเราได้อย่างไรวะ
แล้วแกเป็นคางคก มากินแพะได้ยังไง
โอ้ยอย่าว่าจะแพะเลยเสือเราก็เคยกินมาแล้ว
อุ้ย
เสือได้ยินอย่างนั้น ก็สะดุ้งตกใจวิ่งหนีสุดชีวิตอย่างไม่คิดชีวิตเพราะเสือกลัวคางคกก็วิ่งมาเจอลิง แล้วก็บอกความจริงให้ลิงฟังทุกอย่าง ลิงก็อุทานไปว่า <laughs> เจ้าโดนคางคกหลอกแล้วล่ะเจ้าเสือ
โอ้แต่เจ้าไม่เชื่อ ไปดูกับข้าได้เลยเจ้าคางคกน่ะมันกินแพะปากเลือดทั้งนั้น
เจ้าโดนหลอกแล้วเจ้าเสือเอ๋ย
ไม่เชื่อไปไปดูคางคกด้วยกัน
ได้สิ ไปเราจะมัดตัวติดกับเสือนั่งไปด้วย เนี่ยเอาเชือกมัดตัวติดกันไปไหนด้วยกัน
ไปไปหาคางคก
ตอนนี้เจ้าคางคกก็ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่ามันจุกมันแน่นมันแค้นที่กระเด็นมาควาดกระถินไปไหนไม่รอดยังนั่งอยู่กับที่เสือก็พาลิงมาหาคางคกอีกครั้งคางคกเห็นเสือมากับลิง คางคกก็แน่ใจและแน่ว่าเสือต้องไปเล่าให้ลิงฟัง ลิงต้องเล่าความจริงให้เสือฟังแล้วอย่างแน่แท้คางคกก็อุทานมาอย่างเร็วทันทีเฮ้ยไอ้ลิง ฮะ แกติดพนันฉัน ด้วยแพะสิบตัวนี่แกเอาเสือมาให้ฉันกินตัวเดียวเนี่ยเหรอนี่แกโกงฉันนี่เสือได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจวิ่งอีกตัวคางคกกินก็เลยวิ่งสุดชีวิต พาเจ้าลิงนั้นไปด้วยแล้วหัวเจ้าลิงก็ร่วงจากเสือแล้วก็ควาดกับต้นไม้ควาดกับต้นไม้หลายทีจนลิงหัวขาดไปเลยวิ่งมาสักพักก็เลยหันหลังไปดู เห็นลิงหัวขาด อยู่ข้างต้นไม้ ก็เลยอุทานมาว่า
โอ้ ขนาดวิ่งไวขนาดนี้มันยังเอาหัวลิงไปกินได้เลยเจ้าคางคกโอ้